เสียงแก้วไวน์กระทบกันเบาๆกลางงานเลี้ยงวันเกิดครบรอบ ห้าสิบ ปีของวิชัย เจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างชื่อดังแขกเหรื่อนับร้อยแต่งกายหรูหราห้องจัดเลี้ยงโรงแรมห้าดาวสว่างไสวด้วยแชนเดอเลียราคาแพงทุกคนยิ้มแย้มยกแก้วอวยพรชายผู้ประสบความสำเร็จแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าในหัวใจของรินรดาภรรยาที่ยืนอยู่ข้างเขากำลังเกิดพายุที่พร้อมทำลายทุกสิ่งให้พังทลายลงในคืนนี้เธอยืนยิ้มบางๆใส่แขกมือหนึ่งคล้องแขนสามีอีกมือกำแก้วไวน์แน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อความจริงที่เธอเพิ่งรู้เมื่อไม่กี่วันก่อนยังคงกรีดหัวใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนคมมีดเธอไม่เคยคิดเลยว่าชายที่ใช้ชีวิตร่วมกันมากว่า ยี่สิบ ปีจะทำเรื่องโหดร้ายกับเธอได้ถึงเพียงนี้ทุกอย่างเริ่มจากเอกสารปึกหนึ่งที่เธอไม่ได้ตั้งใจจะเห็นรินรดาเป็นผู้หญิงที่ทั้งบ้านมองว่าอ่อนโยนเงียบขรึมและยอมสามีมาตลอดเธอแต่งงานกับวิชัยตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆผ่านช่วงลำบากมาด้วยกันตั้งแต่ยังไม่มีอะไรจนวันนี้มีบ้านหลังใหญ่รถหรูหลายคันและบริษัทที่มีชื่อเสียงแต่ในสายตาของทุกคนเธอเป็นเพียงภรรยาที่อยู่เบื้องหลัง ไม่เคยก้าวออกมามีบทบาทไม่เคยตั้งคำถามไม่เคยโต้เถียงใดๆแม้จะได้ยินข่าวลือเรื่องผู้หญิงคนอื่นเธอก็เลือกจะนิ่งเงียบเพราะเชื่อว่าครอบครัวสำคัญที่สุดจนกระทั่งวันนั้นวันที่เธอหยิบแฟ้มเอกสารผิดเล่มจากห้องทำงานของสามีรินรดาจำได้ดีมันเป็นช่วงบ่ายเงียบสงบวิชัยไม่อยู่บ้านเธอตั้งใจจะหาบิลค่าใช้จ่ายเก่าๆเพื่อจัดบัญชีแต่สิ่งที่อยู่ในแฟ้มกลับไม่ใช่สิ่งที่เธอคาดคิดโฉนดที่ดินและสัญญาโอนกรรมสิทธิ์บ้านหลังหนึ่งมูลค่ากว่าสิบล้านบาทชื่อผู้รับโอนคือพิมพ์ดาวผู้หญิงที่เธอเคยได้ยินชื่อผ่านหูมานานในฐานะเลขาส่วนตัวคนสนิทหัวใจของรินรดาหล่นวูบมือสั่นจนแทบถือเอกสารไม่อยู่วันที่โอนคือเมื่อสามเดือนก่อนและที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคือในเอกสารมีลายเซ็นของวิชัยอย่างชัดเจนไม่มีข้อแก้ตัวไม่มีความผิดพลาดมันคือความตั้งใจเธอทรุดนั่งลงกับพื้นความทรงจำตลอด ยี่สิบ ปีไหลบ่ากลับมาทั้งวันที่เธอช่วยเขาเก็บเงินก้อนแรกวันที่ขายทองของแม่เพื่อนำมาลงทุนวันที่เธออดทนต่อคำดูถูกจากญาติฝ่ายเขาทุกอย่างเหมือนถูกเหยียบย่ำจนไม่เหลือค่าแต่แทนที่จะร้องไห้ฟูมฟายเหมือนผู้หญิงที่ถูกทรยศทั่วไปรินรดากลับนิ่งเงียบอย่างน่ากลัวน้ำตาไม่ไหลแต่ในแววตามีบางอย่างเปลี่ยนไปเธอรู้ทันทีว่าถ้าเธอยังเป็นผู้หญิงที่ก้มหน้ารับชะตาเหมือนเดิมเธอจะไม่เหลืออะไรเลยคืนวันนั้นเธอไม่พูดอะไรกับวิชัยยังคงทำอาหารเหมือนปกติยิ้มเหมือนเดิมรับฟังเรื่องงานของเขาเหมือนภรรยาที่แสนดีแต่ในใจเธอเริ่มวางแผนอย่างเงียบๆแผนที่ไม่มีใครคาดถึงรินรดาเริ่มย้อนดูเอกสารเก่าๆของบริษัทตรวจสอบบัญชีเงินฝากตรวจสอบทรัพย์สินทุกอย่างที่เคยร่วมสร้างกับสามีเธอค้นพบมากกว่าที่คิดไม่ใช่แค่บ้านหลังนั้นแต่ยังมีเงินก้อนใหญ่ที่ถูกโอนไปยังบัญชีลับและสัญญาธุรกิจที่ถูกเขียนขึ้นโดยใช้ชื่อเธอเป็นผู้ค้ำประกันโดยที่เธอไม่เคยรับรู้ทุกอย่างเหมือนกับดักที่วิชัยค่อยๆวางไว้หากวันหนึ่งเขาทิ้งเธอไปคนที่ล้มละลายอาจเป็นเธอแทนความเจ็บปวดแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธแต่รินรดาไม่ใช่คนที่จะระเบิดอารมณ์ออกมาตรงๆเธอเลือกจะเรียนรู้เธอไปพบเพื่อนเก่าสมัยมหาวิทยาลัยที่เป็นทนายความปรึกษาอย่างเงียบๆโดยไม่ให้ใครในบ้านรู้เธอเริ่มเข้าใจสิทธิ์ของตัวเองเข้าใจเกมที่สามีกำลังเล่น และเริ่มเห็นช่องโหว่ที่เขามองข้ามเพราะวิชัยไม่เคยคิดว่าเมียเงียบๆอย่างเธอจะลุกขึ้นมาต่อสู้ได้งานเลี้ยงคืนนี้ จึงไม่ใช่แค่งานวันเกิดธรรมดาสำหรับรินรดามันคือเวทีแรกของการพลิกเกมเธอมองไปที่พิมพ์ดาวซึ่งยืนอยู่ไม่ไกลสวมชุดราตรีสีแดงสดยิ้มอย่างมั่นใจราวกับเป็นเจ้าของทุกอย่างสายตานั้นเคยทำให้รินรดาเจ็บปวดแต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกสงบนิ่งอย่างประหลาดวิชัยหันมาจับมือภรรยายิ้มให้แขกและกล่าวขอบคุณทุกคนเสียงปรบมือดังขึ้นรินรดายิ้มตอบแต่ในใจเธอพูดกับตัวเองเบาๆว่าอีกไม่นานทุกคนจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนแพ้คืนนี้คือจุดเริ่มต้นและเธอสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมให้ใครเหยียบย่ำเธออีกต่อไปไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรเธอก็พร้อมจะเดินไปให้สุดทาง เช้าวันถัดมาบ้านหลังใหญ่เงียบสงบเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนไปวิชัยออกไปทำงานตั้งแต่เช้าทิ้งให้รินรดาอยู่กับความคิดของตัวเองเธอนั่งอยู่ในห้องรับแขกมองแสงแดดที่ส่องผ่านม่านบางๆทุกอย่างดูเหมือนเดิมแต่หัวใจของเธอไม่เหมือนเดิมอีกแล้วจากผู้หญิงที่เคยเชื่อว่าสามีคือโลกทั้งใบวันนี้เธอเริ่มมองเห็นโลกใบใหม่ที่โหดร้ายกว่าแต่ก็ชัดเจนกว่าเดิมรินรดาลุกขึ้นเดินไปยังห้องทำงานของวิชัยอย่างไม่ลังเลเธอรู้ดีว่าถ้าจะเอาตัวรอดจากเกมนี้เธอต้องรู้ทุกอย่างก่อน เอกสารที่เธอแอบถ่ายสำเนาไว้เมื่อคืนก่อนถูกวางเรียงบนโต๊ะเธอค่อยๆอ่านทีละแผ่นตั้งแต่บัญชีทรัพย์สินสัญญาเงินกู้ไปจนถึงเอกสารโอนบ้านที่ยังทำให้มือสั่นทุกครั้งที่เห็นชื่อพิมพ์ดาวความจริงเริ่มปะติดปะต่อกันอย่างชัดเจนวิชัยไม่ได้เพิ่งทำเรื่องนี้เขาเตรียมการมานานหลายปีค่อยๆโอนทรัพย์สินออกจากชื่อร่วมค่อยๆสร้างโลกอีกใบกับผู้หญิงอีกคนโดยทิ้งเธอไว้ในฐานะภรรยาที่มีแต่ชื่อแต่ไม่มีอำนาจใดๆรินรดาหลับตาลงสูดหายใจลึกความโกรธพยายามพุ่งขึ้นมาแต่เธอบังคับให้มันสงบเธอรู้ว่าถ้าอารมณ์นำเธอจะแพ้ทันทีเธอต้องคิดให้รอบคอบเหมือนนักธุรกิจไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกหักหลังในหัวเธอเริ่มเรียงลำดับสิ่งที่ต้องทำสิ่งแรกคือปกป้องตัวเองเธอเปิดตู้เซฟเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังตู้หนังสือซึ่งเป็นที่เก็บเอกสารสำคัญส่วนตัวเธอนำโฉนดบ้านหลังปัจจุบันทะเบียนสมรสและเอกสารการค้ำประกันทั้งหมดออกมาถ่ายรูปเก็บไว้เธอไม่รู้ว่าวิชัยจะลงมือเมื่อไหร่แต่เธอจะไม่ยอมถูกจับโดยไม่ทันตั้งตัวสายวันนั้นรินรดาออกจากบ้านโดยบอกแม่บ้านว่าจะไปทำธุระเธอขับรถไปยังสำนักงานกฎหมายเล็กๆแห่งหนึ่งในย่านเก่าซึ่งเป็นที่ทำงานของอธิชาเพื่อนสนิทสมัยมหาวิทยาลัยที่เธอไม่ได้เจอกันมานานหลายปีอธิชามองเธอด้วยสายตาแปลกใจเมื่อเห็นใบหน้าที่ดูอิดโรยแต่แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยวรินรดาเล่าเรื่องทั้งหมดอย่างไม่ปิดบังตั้งแต่เอกสารโอนบ้านไปจนถึงความสงสัยว่าเธอกำลังจะถูกผลักออกจากชีวิตของสามีอย่างเงียบๆอธิชาฟังอย่างตั้งใจสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นเรื่อยๆเมื่อได้เห็นหลักฐานเธอถอนหายใจเบาๆก่อนพูดตรงๆว่าสถานการณ์ของรินรดาไม่ง่ายแต่ก็ไม่ถึงกับสิ้นหวังสิ่งที่สำคัญที่สุดคือรินรดายังเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย และทรัพย์สินหลายอย่างยังถือเป็นสินสมรสหากจัดการดีๆเธอไม่เพียงแค่ปกป้องตัวเองได้แต่ยังอาจพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายคุมเกมรินรดาฟังทุกคำอย่างตั้งใจเธอเริ่มเห็นแสงสว่างเล็กๆในความมืดอธิชาแนะนำให้เธอเริ่มรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมทั้งเส้นทางการเงินการโอนทรัพย์สินและความสัมพันธ์เชิงชู้สาวที่อาจใช้เป็นเหตุในการฟ้องร้องรินรดาพยักหน้าเธอรู้ว่าหนทางข้างหน้าจะไม่ง่ายแต่เธอก็ไม่กลัวอีกต่อไปตอนบ่ายรินรดาแวะไปนั่งในร้านกาแฟเงียบๆใกล้สำนักงานเธอมองผู้คนเดินผ่านไปมา แต่ความคิดยังวงเวียนอยู่กับแผนในหัวเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูรูปถ่ายเก่าๆของครอบครัวภาพวันที่วิชัยเคยกุมมือเธอแน่นภาพวันที่ลูกๆยังเล็กแม้วันนี้ลูกจะไปเรียนต่างประเทศแต่ภาพเหล่านั้นยังคงตอกย้ำว่าเธอเคยมีคุณค่าแค่ไหนน้ำตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้งแต่คราวนี้เธอไม่ปล่อยให้มันไหลเธอเช็ดมันออกแล้วบอกตัวเองว่าความอ่อนแอจะไม่ช่วยอะไรเธออีกแล้วเมื่อกลับถึงบ้านในช่วงเย็นวิชัยกลับมาช้ากว่าปกติเขาดูอารมณ์ดีผิดปกติเล่าเรื่องงานด้วยน้ำเสียงสดใสรินรดานั่งฟังอย่างสงบยิ้มตอบในจังหวะที่ควรยิ้มแต่ในใจเธอกำลังประเมินทุกคำพูดทุกท่าทีของเขาเธอสังเกตว่าเขาเริ่มระวังตัวมากขึ้นโทรศัพท์ไม่เคยห่างกายและมักออกไปคุยข้างนอกเธอเก็บรายละเอียดเหล่านี้ไว้ในใจเพราะเธอรู้ว่าทุกอย่างอาจกลายเป็นอาวุธในวันที่เหมาะสมคืนนั้นขณะที่วิชัยหลับไปแล้วรินรดานั่งอยู่ริมเตียงมองใบหน้าของชายที่เธอเคยรักสุดหัวใจเธอไม่ได้รู้สึกเกลียดแต่ก็ไม่รู้สึกรักเหมือนเดิมอีกต่อไปสิ่งที่อยู่ในใจตอนนี้มีเพียงความแน่วแน่เธอเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์เปิดแอปบันทึกแล้วพิมพ์ข้อความสั้นๆว่าเกมนี้ฉันจะไม่เป็นฝ่ายแพ้จากผู้หญิงที่เคยก้มหน้าวันนี้รินรดากำลังลุกขึ้นยืนอย่างเงียบๆไม่มีใครในบ้านนี้รู้เลยว่าพายุที่แท้จริงกำลังค่อยๆก่อตัวขึ้นแล้ว เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์โดยที่บรรยากาศในบ้านยังคงดูสงบเงียบรินรดายังคงทำหน้าที่ภรรยาที่ดีเหมือนเดิมตื่นเช้าเตรียมอาหารดูแลบ้านและรอสามีกลับจากที่ทำงานไม่มีใครสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆในแววตาของเธอไม่มีใครรู้ว่าภายใต้รอยยิ้มอ่อนโยนนั้นกำลังซ่อนความคิดที่เฉียบคมและเยือกเย็นกว่าที่เคยเป็นมารินรดาเริ่มใช้เวลาแต่ละวันอย่างมีเป้าหมาย เธอแบ่งเวลาระหว่างการดูแลบ้านกับการค้นหาข้อมูลอย่างลับๆทุกครั้งที่วิชัยออกไปทำงานหรือมีนัดนอกบ้านเธอจะเข้าไปในห้องทำงานเปิดคอมพิวเตอร์ที่เขามักลืมล็อกไว้ และค่อยๆตรวจสอบอีเมลบัญชีธุรกรรมและไฟล์เอกสารต่างๆด้วยความระมัดระวังเธอไม่ใช่คนโง่และตลอดเวลาที่อยู่กับวิชัยเธอซึมซับเรื่องธุรกิจมาไม่น้อยเพียงแต่ไม่เคยคิดจะนำมาใช้ในทางนี้มาก่อนสิ่งที่เธอพบทำให้หัวใจหนักอึ้งยิ่งขึ้นมีการโอนเงินจำนวนมากออกจากบัญชีบริษัทไปยังบัญชีส่วนตัวของวิชัยและจากนั้นก็ถูกส่งต่อไปยังบัญชีของพิมพ์ดาวอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่เป็นระบบเป็นแผนที่วางมาอย่างรอบคอบรินรดาจดวันที่จำนวนเงินและเส้นทางการโอนทุกอย่างลงในสมุดเล่มเล็กที่เธอซ่อนเอาไว้เธอรู้ดีว่าหลักฐานเหล่านี้จะมีค่ามหาศาลในอนาคตในขณะเดียวกันเธอก็เริ่มสังเกตพฤติกรรมของพิมพ์ดาวมากขึ้นผ่านคนรู้จักผ่านข่าวซุบซิบในแวดวงธุรกิจและจากพนักงานบางคนในบริษัทที่ยังเคารพเธอในฐานะแม่บ้านใหญ่รินรดารู้ว่าพิมพ์ดาวไม่ได้เป็นเพียงเมียน้อยธรรมดาแต่เริ่มแทรกแซงการตัดสินใจในบริษัทมีการเซ็นสัญญาที่เสี่ยงและการดึงญาติของฝ่ายนั้นเข้ามาทำงานทุกอย่างกำลังมุ่งไปสู่จุดที่อันตรายหากบริษัทล้มคนที่ต้องรับผิดชอบตามเอกสารหลายฉบับอาจกลายเป็นเธอรินรดาเริ่มเห็นชัดว่าหากเธอไม่ลงมือก่อน เธออาจสูญเสียทั้งชื่อเสียงทรัพย์สินและศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่วันหนึ่งรินรดาตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเธอแต่งตัวเรียบหรูขับรถไปที่บริษัทของวิชัยโดยไม่บอกล่วงหน้าพนักงานหลายคนมองเธอด้วยความแปลกใจแต่ก็รีบเปิดทางให้เธอเดินเข้าไปในสำนักงานด้วยท่าทีสงบไม่วอกแวกสายตาเหมือนเคยวิชัยที่กำลังประชุมอยู่ชะงักเมื่อเห็นเธอสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะกลับมาเป็นปกติรินรดายิ้มให้เขาอย่างสุภาพบอกเพียงว่าแวะเอาเอกสารบางอย่างมาให้แล้วนั่งรออยู่ด้านนอกระหว่างนั้น เธอสังเกตเห็นพิมพ์ดาวเดินออกมาจากห้องอีกฝั่งสวมชุดทำงานราคาแพงท่าทางมั่นใจเกินตำแหน่งเลขาสายตาของทั้งสองสบกันเพียงครู่เดียวแต่รินรดารับรู้ได้ถึงความท้าทายที่แฝงอยู่ในแววตานั้นแทนที่จะหลบหรือโกรธรินรดากลับยิ้มบางๆอย่างผู้เหนือกว่าทำให้พิมพ์ดาวชะงักไปเล็กน้อยนั่นคือครั้งแรกที่รินรดารู้ว่าเธอเริ่มเปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำเป็นผู้ควบคุมเกมเมื่อกลับถึงบ้านในเย็นวันนั้นรินรดารีบโทรหาอธิชาเล่าทุกอย่างที่เธอค้นพบทนายสาวฟังอย่างตั้งใจและย้ำให้เธอเก็บหลักฐานต่อไปอย่างรอบคอบพร้อมเตือนว่าการเปิดหน้าชนตอนนี้ยังเร็วเกินไปวิชัยยังไม่รู้ตัวว่าเธอรู้ความจริงทั้งหมดและความไม่รู้ของเขาคือข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดรินรดาเข้าใจดีเธอไม่รีบร้อนเธอรอมานานกว่านี้ได้เพราะครั้งนี้เธอไม่ได้ต้องการแค่ความจริงแต่ต้องการชัยชนะอย่างสมบูรณ์คืนนั้นขณะที่นั่งอยู่คนเดียวในห้องนอนรินรดามองกระจกสะท้อนภาพตัวเองผู้หญิงในกระจกยังคงเป็นคนเดิมแต่แววตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันไม่ใช่แววตาของภรรยาที่ยอมจำนนแต่เป็นแววตาของคนที่พร้อมจะสู้จนถึงที่สุดเธอรู้ว่าทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความเจ็บปวดการทรยศและความเสี่ยงแต่เธอก็รู้เช่นกันว่าเธอไม่มีวันถอยกลับไปเป็นผู้หญิงที่ถูกหลอกอีกแล้วเกมเริ่มเดินมาถึงกลางกระดานและรินรดากำลังจะเป็นคนเดินหมากสำคัญด้วยตัวเอง บรรยากาศในบ้านเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆโดยที่วิชัยเองก็ยังไม่ทันสังเกตรินรดายังคงใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมแต่ทุกการกระทำของเธอกลับมีความหมายมากกว่าที่เคยเป็นเธอเริ่มวางตัวให้คนในบ้านและคนรอบข้างเห็นว่าเธอไม่ใช่แค่ภรรยาที่อยู่เงียบๆอีกต่อไปเธอเริ่มออกงานสังคมกับวิชัยบ่อยขึ้นยิ้มแย้มพูดคุยอย่างมั่นใจและแสดงความเป็นเจ้าของสถานะภรรยาตัวจริงอย่างชัดเจน ในขณะที่พิมพ์ดาวเริ่มรู้สึกอึดอัดโดยไม่รู้สาเหตุความสัมพันธ์ระหว่างวิชัยกับพิมพ์ดาวเริ่มตึงเครียดขึ้นอย่างช้าๆ เพราะวิชัยเริ่มรู้สึกว่าการมีรินรดาอยู่ใกล้ตลอดเวลาทำให้เขาควบคุมสถานการณ์ได้ยากขึ้นรินรดาใช้ทุกโอกาสในการสังเกตและเก็บข้อมูลเพิ่มเธอเริ่มพูดคุยกับผู้ถือหุ้นเก่าแก่บางคนที่เคยรู้จักกันมานานตั้งแต่สมัยที่บริษัทยังเล็กเธอไม่ได้โจมตีหรือกล่าวหาใครแต่เลือกใช้วิธีถามไถ่แสดงความห่วงใยต่ออนาคตของบริษัททำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามกับการตัดสินใจของวิชัยในช่วงหลังโดยไม่รู้ตัวความไม่แน่นอนเริ่มแทรกซึมเข้าไปในวงการธุรกิจที่เคยมั่นคงวันหนึ่ง รินรดาได้รับข่าวจากพนักงานฝ่ายบัญชีคนหนึ่งที่เคยสนิทกับเธออย่างลับๆว่ามีการเตรียมโอนทรัพย์สินบางส่วนออกจากบริษัทอีกครั้งคราวนี้เป็นที่ดินผืนใหญ่ที่ใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้รินรดารู้ทันทีว่านี่อาจเป็นก้าวสำคัญของวิชัยในการตัดขาดทุกอย่างเธอรีบแจ้งอธิชาและส่งเอกสารที่ได้มาให้ตรวจสอบทนายสาวตอบกลับอย่างรวดเร็วว่าหากปล่อยให้การโอนนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีการคัดค้านรินรดาอาจเสียเปรียบอย่างรุนแรงเพราะเอกสารหลายฉบับยังผูกพันกับชื่อของเธอรินรดาใช้เวลาทั้งคืนคิดทบทวนก่อนจะตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงที่สุดตั้งแต่เริ่มเกมเธอขอพบวิชัยเป็นการส่วนตัวเช้าวันนั้นเธอจัดโต๊ะอาหารเช้าอย่างเรียบง่ายวิชัยนั่งลงตามปกติแต่รับรู้ได้ถึงความตึงเครียดที่ลอยอยู่ในอากาศรินรดาเริ่มบทสนทนาด้วยน้ำเสียงสงบเธอพูดถึงความเหนื่อยล้าของเขาเรื่องสุขภาพและความเป็นห่วงต่ออนาคตของบริษัทวิชัยฟังอย่างระแวดระวังก่อนที่รินรดาจะเอ่ยประโยคที่ทำให้เขาชะงักเธอถามตรงๆว่าเขากำลังจะโอนที่ดินผืนใหม่ใช่หรือไม่วิชัยพยายามปฏิเสธในตอนแรกแต่เมื่อเห็นแววตาที่นิ่งและมั่นคงของภรรยา เขาก็รู้ว่าเธอไม่ได้พูดลอยๆบทสนทนานั้นเต็มไปด้วยการหยั่งเชิงวิชัยเริ่มตั้งคำถามในใจว่าเธอรู้มากแค่ไหนในขณะที่รินรดายังคงสงบไม่โวยวายไม่กล่าวหาแต่แฝงด้วยการเตือนอย่างชัดเจนว่าเธอจะไม่ยอมให้ตัวเองตกเป็นแพะรับบาปในอนาคตอีกต่อไปการสนทนาจบลงอย่างไม่สวยนักวิชัยออกจากบ้านไปด้วยสีหน้าหนักอึ้งส่วนรินรดานั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะอาหารหัวใจเต้นแรงแต่เธอรู้ว่าเธอได้ก้าวข้ามเส้นเดิมไปแล้วหลังจากวันนั้นวิชัยเริ่มเปลี่ยนท่าทีเขาเริ่มระวังการกระทำมากขึ้นโทรศัพท์ไม่เคยวางห่างตัว และเริ่มกลับบ้านดึกกว่าเดิมพิมพ์ดาวเองก็เริ่มแสดงความไม่พอใจออกมาอย่างเห็นได้ชัดมีข่าวลือแพร่สะพัดในบริษัทว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารกับภรรยาเริ่มมีปัญหารินรดาได้ยินข่าวเหล่านั้นแล้วไม่รู้สึกหวั่นไหวตรงกันข้ามเธอรู้ว่านี่คือสัญญาณว่าเกมเริ่มขยับเข้าใกล้จุดแตกหักในช่วงเวลาเดียวกันรินรดาได้รับเอกสารสำคัญจากอธิชาเป็นสำเนาสัญญาบางฉบับที่วิชัยและพิมพ์ดาวทำร่วมกันโดยมีข้อพิรุธหากเอกสารเหล่านี้ถูกเปิดเผยอาจไม่เพียงกระทบชีวิตคู่แต่ยังสั่นคลอนสถานะทางธุรกิจของวิชัยอย่างรุนแรง รินรดาถือเอกสารนั้นในมือความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามาทั้งเจ็บปวดเสียใจและสงสารผู้ชายที่เธอเคยรักแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความรู้สึกแน่วแน่เธอรู้แล้วว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่เสียงดังหรือการโวยวายแต่อยู่ที่การรู้ทันและเลือกจังหวะที่เหมาะสมคืนนั้นรินรดายืนอยู่ริมหน้าต่างมองไฟเมืองที่ส่องสว่างไกลสุดสายตาเธอรู้ดีว่าทางข้างหน้าจะยิ่งมืดมนและอันตรายแต่เธอก็พร้อมจะเดินต่อไปเพราะตอนนี้เธอไม่ใช่แค่ภรรยาที่ถูกทรยศอีกต่อไปเธอคือผู้เล่นที่กำลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของทุกคนในเกมนี้ บรรยากาศในบ้านเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆโดยที่วิชัยเองก็ยังไม่ทันสังเกตรินรดายังคงใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมแต่ทุกการกระทำของเธอกลับมีความหมายมากกว่าที่เคยเป็นเธอเริ่มวางตัวให้คนในบ้านและคนรอบข้างเห็นว่าเธอไม่ใช่แค่ภรรยาที่อยู่เงียบๆอีกต่อไปเธอเริ่มออกงานสังคมกับวิชัยบ่อยขึ้นยิ้มแย้มพูดคุยอย่างมั่นใจและแสดงความเป็นเจ้าของสถานะภรรยาตัวจริงอย่างชัดเจน ในขณะที่พิมพ์ดาวเริ่มรู้สึกอึดอัดโดยไม่รู้สาเหตุความสัมพันธ์ระหว่างวิชัยกับพิมพ์ดาวเริ่มตึงเครียดขึ้นอย่างช้าๆ เพราะวิชัยเริ่มรู้สึกว่าการมีรินรดาอยู่ใกล้ตลอดเวลาทำให้เขาควบคุมสถานการณ์ได้ยากขึ้นรินรดาใช้ทุกโอกาสในการสังเกตและเก็บข้อมูลเพิ่มเธอเริ่มพูดคุยกับผู้ถือหุ้นเก่าแก่บางคนที่เคยรู้จักกันมานานตั้งแต่สมัยที่บริษัทยังเล็กเธอไม่ได้โจมตีหรือกล่าวหาใครแต่เลือกใช้วิธีถามไถ่แสดงความห่วงใยต่ออนาคตของบริษัททำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามกับการตัดสินใจของวิชัยในช่วงหลังโดยไม่รู้ตัวความไม่แน่นอนเริ่มแทรกซึมเข้าไปในวงการธุรกิจที่เคยมั่นคงวันหนึ่ง รินรดาได้รับข่าวจากพนักงานฝ่ายบัญชีคนหนึ่งที่เคยสนิทกับเธออย่างลับๆว่ามีการเตรียมโอนทรัพย์สินบางส่วนออกจากบริษัทอีกครั้งคราวนี้เป็นที่ดินผืนใหญ่ที่ใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้รินรดารู้ทันทีว่านี่อาจเป็นก้าวสำคัญของวิชัยในการตัดขาดทุกอย่างเธอรีบแจ้งอธิชาและส่งเอกสารที่ได้มาให้ตรวจสอบทนายสาวตอบกลับอย่างรวดเร็วว่าหากปล่อยให้การโอนนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีการคัดค้านรินรดาอาจเสียเปรียบอย่างรุนแรงเพราะเอกสารหลายฉบับยังผูกพันกับชื่อของเธอรินรดาใช้เวลาทั้งคืนคิดทบทวน ก่อนจะตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงที่สุดตั้งแต่เริ่มเกมเธอขอพบวิชัยเป็นการส่วนตัวเช้าวันนั้นเธอจัดโต๊ะอาหารเช้าอย่างเรียบง่ายวิชัยนั่งลงตามปกติแต่รับรู้ได้ถึงความตึงเครียดที่ลอยอยู่ในอากาศรินรดาเริ่มบทสนทนาด้วยน้ำเสียงสงบเธอพูดถึงความเหนื่อยล้าของเขาเรื่องสุขภาพและความเป็นห่วงต่ออนาคตของบริษัทวิชัยฟังอย่างระแวดระวังก่อนที่รินรดาจะเอ่ยประโยคที่ทำให้เขาชะงักเธอถามตรงๆว่าเขากำลังจะโอนที่ดินผืนใหม่ใช่หรือไม่วิชัยพยายามปฏิเสธในตอนแรกแต่เมื่อเห็นแววตาที่นิ่งและมั่นคงของภรรยา เขาก็รู้ว่าเธอไม่ได้พูดลอยๆบทสนทนานั้นเต็มไปด้วยการหยั่งเชิงวิชัยเริ่มตั้งคำถามในใจว่าเธอรู้มากแค่ไหนในขณะที่รินรดายังคงสงบไม่โวยวายไม่กล่าวหาแต่แฝงด้วยการเตือนอย่างชัดเจนว่าเธอจะไม่ยอมให้ตัวเองตกเป็นแพะรับบาปในอนาคตอีกต่อไปการสนทนาจบลงอย่างไม่สวยนักวิชัยออกจากบ้านไปด้วยสีหน้าหนักอึ้งส่วนรินรดานั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะอาหารหัวใจเต้นแรงแต่เธอรู้ว่าเธอได้ก้าวข้ามเส้นเดิมไปแล้วหลังจากวันนั้นวิชัยเริ่มเปลี่ยนท่าทีเขาเริ่มระวังการกระทำมากขึ้นโทรศัพท์ไม่เคยวางห่างตัว และเริ่มกลับบ้านดึกกว่าเดิมพิมพ์ดาวเองก็เริ่มแสดงความไม่พอใจออกมาอย่างเห็นได้ชัดมีข่าวลือแพร่สะพัดในบริษัทว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารกับภรรยาเริ่มมีปัญหารินรดาได้ยินข่าวเหล่านั้นแล้วไม่รู้สึกหวั่นไหวตรงกันข้ามเธอรู้ว่านี่คือสัญญาณว่าเกมเริ่มขยับเข้าใกล้จุดแตกหักในช่วงเวลาเดียวกันรินรดาได้รับเอกสารสำคัญจากอธิชาเป็นสำเนาสัญญาบางฉบับที่วิชัยและพิมพ์ดาวทำร่วมกันโดยมีข้อพิรุธหากเอกสารเหล่านี้ถูกเปิดเผยอาจไม่เพียงกระทบชีวิตคู่แต่ยังสั่นคลอนสถานะทางธุรกิจของวิชัยอย่างรุนแรง รินรดาถือเอกสารนั้นในมือความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามาทั้งเจ็บปวดเสียใจและสงสารผู้ชายที่เธอเคยรักแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความรู้สึกแน่วแน่เธอรู้แล้วว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่เสียงดังหรือการโวยวายแต่อยู่ที่การรู้ทันและเลือกจังหวะที่เหมาะสมคืนนั้นรินรดายืนอยู่ริมหน้าต่างมองไฟเมืองที่ส่องสว่างไกลสุดสายตาเธอรู้ดีว่าทางข้างหน้าจะยิ่งมืดมนและอันตรายแต่เธอก็พร้อมจะเดินต่อไปเพราะตอนนี้เธอไม่ใช่แค่ภรรยาที่ถูกทรยศอีกต่อไปเธอคือผู้เล่นที่กำลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของทุกคนในเกมนี้ แรงกดดันเริ่มก่อตัวขึ้นรอบตัววิชัยอย่างชัดเจนวันที่เคยคิดว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือกลับค่อยๆหลุดลอยไปทีละนิดบริษัทที่เคยดำเนินงานอย่างราบรื่นเริ่มมีปัญหาภายในผู้ถือหุ้นบางรายขอเลื่อนการประชุมพันธมิตรทางธุรกิจเริ่มตั้งคำถามกับโครงสร้างการเงินและธนาคารเริ่มตรวจสอบเอกสารค้ำประกันอย่างละเอียดผิดปกติวิชัยเริ่มรู้สึกถึงอันตรายที่คืบคลานเข้ามาแต่เขายังไม่แน่ใจว่าต้นตอคือใครระหว่างภรรยาที่เปลี่ยนไปหรือความผิดพลาดของตัวเองที่สะสมมานานรินรดารับรู้ทุกความเคลื่อนไหวผ่านอธิชาและเครือข่ายคนในบริษัทเธอไม่ได้เร่งเร้าแต่เลือกปล่อยให้แรงกดดันค่อยๆทำหน้าที่ของมันเพราะยิ่งวิชัยดิ้นรนมากเท่าไรร่องรอยความผิดก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นในช่วงเวลาเดียวกันพิมพ์ดาวเริ่มเสียการควบคุมเธอรู้สึกว่าความมั่นคงที่เคยได้มาง่ายๆกำลังสั่นคลอนบ้านสิบล้านที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะกลับกลายเป็นภาระเธอเริ่มหวาดระแวงถูกเรียกสอบถามจากธนาคารและเริ่มรู้ว่าการโอนทรัพย์สินนั้นไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่วิชัยเคยรับปากความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับวิชัยเริ่มแตกหักอย่างรุนแรงคำหวานถูกแทนที่ด้วยการโทษกันไปมา พิมดาวเรียกร้องให้วิชัยจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยแต่เขากลับเริ่มหลีกเลี่ยงเพราะตัวเขาเองก็กำลังจมอยู่ในปัญหาที่หนักหนากว่าเดิมรินรดาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในอีกระดับหนึ่งเธอเดินทางไปพบผู้จัดการธนาคารด้วยตัวเองในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายและผู้ค้ำประกันในหลายสัญญาเธอใช้เอกสารที่เตรียมมาอย่างรอบคอบแสดงความร่วมมือและความโปร่งใสแตกต่างจากภาพลักษณ์ของวิชัยที่เริ่มถูกมองว่าไม่น่าไว้วางใจการกระทำของเธอทำให้ธนาคารเริ่มแยกบทบาทและความรับผิดชอบอย่างชัดเจนนั่นหมายความว่า หากเกิดความเสียหายรินรดาจะไม่ถูกลากลงไปพร้อมเขาอย่างที่เคยถูกวางแผนไว้ความเคลื่อนไหวนี้ส่งผลโดยตรงวิชัยถูกเรียกเข้าประชุมด่วนหลายครั้งสีหน้าของเขาในวันที่กลับบ้านซีดเผือดและเต็มไปด้วยความเครียดเขาเริ่มตั้งคำถามกับรินรดาอย่างตรงไปตรงมาถามว่าเธอไปทำอะไรไว้บ้างรินรดามองเขานิ่งๆก่อนตอบเพียงว่าเธอแค่ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองในสิ่งที่ควรเป็นของเธอคำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกเข้าไปในความมั่นใจของวิชัยเขาเริ่มรู้สึกว่าผู้หญิงที่เขาเคยมองว่าเชื่องและควบคุมได้กำลังกลายเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดในขณะเดียวกันข่าวลือเรื่องการตรวจสอบภายในบริษัทเริ่มแพร่กระจายออกไปอย่างควบคุมไม่ได้พนักงานเริ่มแบ่งฝ่ายผู้บริหารบางคนเริ่มถอยห่างพิมดาวถูกมองด้วยสายตาไม่เป็นมิตรอีกต่อไปความโดดเดี่ยวเริ่มกัดกินเธอและเป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าตัวเองอาจเลือกทางผิดรินรดาไม่ได้รู้สึกสะใจเธอเพียงรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังกลับไปสู่ความเป็นธรรมเธอยังคงเดินหน้าตามแผนอย่างเงียบๆเตรียมเอกสารสำหรับขั้นตอนสุดท้ายที่อธิชาเรียกว่าจุดเปลี่ยนที่ไม่อาจย้อนกลับคืนหนึ่งรินรดานั่งอยู่ในห้องนอนเปิดดูเอกสารทั้งหมดที่เธอรวบรวมมาได้ตั้งแต่วันแรกภาพความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาในหัวทั้งวันที่เธอเคยยอมอดทนเพื่อรักษาครอบครัวและวันที่เธอเคยเชื่อว่าความเงียบคือคำตอบของทุกปัญหาวันนี้เธอรู้แล้วว่าความเงียบไม่ใช่การให้อภัยแต่คือการยอมให้ตัวเองถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอปิดแฟ้มเอกสารด้วยมือที่มั่นคงเพราะเธอรู้ว่าทางข้างหน้าอาจไม่มี
คำว่ากลับไปเหมือนเดิม
แต่เธอก็ไม่เสียใจอีกต่อไปขณะเดียวกันวิชัยนั่งอยู่คนเดียวในห้องทำงานมองเอกสารที่กองพะเนินด้วยความสับสน เขาเริ่มตระหนักว่าทุกการตัดสินใจที่ผ่านมากำลังย้อนกลับมาทำลายเขาอย่างช้าๆและครั้งนี้เขาไม่แน่ใจเลยว่าจะยังมีทางหนีเหลืออยู่หรือไม่เกมที่เขาเคยคิดว่าเป็นฝ่ายคุมกลับพลิกผันกลายเป็นเกมที่เขาแทบไม่มีอำนาจต่อรองและเงาของจุดจบเริ่มทอดยาวเข้ามาใกล้กว่าที่เขาเคยคิดไว้มาก เช้าวันประชุมผู้ถือหุ้นใหญ่เริ่มต้นด้วยบรรยากาศอึมครึมฝนโปรยปรายตั้งแต่เช้ามืดราวกับลางบอกเหตุของบางสิ่งที่กำลังจะพังทลายรินรดามาถึงอาคารสำนักงานใหญ่ก่อนเวลาเธอสวมชุดสีเข้มเรียบหรูใบหน้าสงบนิ่งแต่แววตาแน่วแน่แฟ้มเอกสารในมือไม่ใช่เพียงกระดาษธรรมดาหากคือผลลัพธ์ของการอดทนการเก็บหลักฐานและการยืนหยัดท่ามกลางการทรยศ
ที่ยาวนานหลายปี
เธอเดินผ่านโถงต้อนรับที่คุ้นเคยเสียงกระซิบกระซาบของพนักงานดังแว่วอยู่รอบตัวข่าวลือเรื่องการตรวจสอบภายในและความขัดแย้งในครอบครัวผู้บริหารได้แพร่สะพัดไปทั่ว ไม่มีใครกล้าสบตาเธอโดยตรงแต่หลายสายตาเต็มไปด้วยความคาดหวังราวกับกำลังรอคำตอบบางอย่างจากผู้หญิงที่เคยถูกมองว่าไม่มีบทบาทรินรดานั่งลงในห้องประชุมใหญ่อธิชานั่งอยู่ข้างๆอย่างเงียบสงบส่งสายตาให้กำลังใจโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดวิชัยเดินเข้ามาช้ากว่ากำหนดใบหน้าของเขาเคร่งเครียดอย่างปิดไม่มิดเขาหลีกเลี่ยงสายตาภรรยาเดินไปนั่งหัวโต๊ะในฐานะประธานบริษัทแต่ท่าทางกลับไม่มั่นคงเหมือนเคยพิมพ์ดาวไม่ได้เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้เธอถูกกันออกไปอย่างเงียบๆหลังจากชื่อของเธอปรากฏในเอกสารหลายฉบับที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบเมื่อการประชุมเริ่มขึ้นวาระปกติดำเนินไปอย่างตึงเครียดตัวเลขผลประกอบการที่เคยสวยหรูถูกแทนที่ด้วยคำถามและข้อสงสัยผู้ถือหุ้นเริ่มซักถามถึงการโอนทรัพย์สินการค้ำประกันและสัญญาที่มีความเสี่ยงวิชัยพยายามอธิบายแต่คำตอบของเขาดูวกวนและขาดน้ำหนักรินรดานั่งฟังอย่างนิ่งสงบจนกระทั่งถึงวาระพิเศษที่เธอและอธิชาได้ยื่นคำร้องไว้ก่อนหน้าเสียงในห้องเงียบลงทันทีเมื่อชื่อของรินรดาถูกเอ่ยเธอลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคงไม่ได้ใช้ไมโครโฟนทันทีแต่กวาดสายตามองไปรอบห้องเห็นทั้งคนที่เคยสนับสนุนและคนที่เคยเพิกเฉยต่อเธอเธอเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่ชัดเจนเล่าถึงบทบาทของเธอในฐานะภรรยาและผู้ร่วมสร้างบริษัทตั้งแต่วันแรกโดยไม่กล่าวโทษหรือใส่อารมณ์จากนั้นเธอค่อยๆนำเสนอเอกสารหลักฐานการโอนบ้านมูลค่าสิบล้านการเคลื่อนย้ายเงินที่ไม่โปร่งใสและสัญญาที่ใช้ชื่อเธอเป็นผู้ค้ำประกันโดยไม่เคยได้รับความยินยอมเสียงฮือฮาดังขึ้นในห้องผู้ถือหุ้นหลายคนเริ่มเปิดเอกสารที่ได้รับแจกสีหน้าของวิชัยซีดเผือดเขาพยายามแทรกขึ้นมาพูดแต่ถูกประธานที่ประชุมขอให้รอจนกว่ารินรดาจะพูดจบรินรดาสบตาเขาเพียงครู่เดียวก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้ทั้งห้องนิ่งงันเธอกล่าวว่าเธอไม่ได้มายืนตรงนี้เพื่อแก้แค้นแต่เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองและอนาคตของบริษัทที่เธอรักเธอขอให้มีการตรวจสอบอิสระและขอระงับอำนาจการตัดสินใจของวิชัยชั่วคราวจนกว่าผลการตรวจสอบจะแล้วเสร็จคำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางห้องประชุมวิชัยลุกขึ้นยืนด้วยความโกรธและสิ้นหวังพยายามโต้แย้งว่าทั้งหมดเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่ควรถูกนำมาปนกับธุรกิจแต่เสียงของเขาถูกกลบด้วยคำถามและความไม่พอใจจากผู้ถือหุ้นที่เริ่มรู้สึกว่าความเชื่อใจถูกหักหลังการลงมติถูกเรียกขึ้นอย่างเร่งด่วนและผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างชัดเจนเสียงส่วนใหญ่เห็นชอบให้มีการตรวจสอบและลดอำนาจของวิชัยชั่วคราวรินรดานั่งลงอย่างสงบหัวใจเต้นแรงแต่มั่นคงเธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบแต่คือจุดที่เกมเปลี่ยนมืออย่างแท้จริงหลังการประชุมวิชัยเดินเข้ามาหาเธอในห้องว่างสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้และสับสนเขาถามเธอด้วยเสียงแหบพร่าว่าทำไมต้องทำถึงขั้นนี้รินรดามองเขานิ่งๆก่อนตอบว่าเพราะเธอไม่อยากเป็นเหยื่ออีกต่อไปและไม่อยากให้ทุกอย่างที่สร้างมาพังเพราะความเห็นแก่ตัวของใครบางคนคำตอบนั้นทำให้วิชัยทรุดนั่งลงราวกับหมดเรี่ยวแรงเขาเริ่มตระหนักว่าทุกอย่างที่สูญเสียไปไม่ใช่เพราะเธอโหดร้ายแต่เพราะการตัดสินใจของเขาเองเย็นวันนั้นข่าวการประชุมแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วชื่อของรินรดาถูกพูดถึงในฐานะผู้หญิงที่กล้าลุกขึ้นท้าทายอำนาจเดิมพิมพ์ดาวเฝ้าดูข่าวจากหน้าจอโทรศัพท์ในบ้านที่เคยคิดว่าเป็นของตัวเองน้ำตาไหลอาบแก้มเมื่อรู้ว่าทางที่เลือกเดินมาถึงทางตันแล้ว รินรดากลับถึงบ้านในค่ำคืนที่ฝนหยุดตกเธอเดินผ่านห้องนั่งเล่นที่เงียบงันนั่งลงอย่างอ่อนแรงเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนเธอรู้ว่าบทสุดท้ายกำลังรออยู่ข้างหน้าและมันจะเป็นบทที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงความจริงได้อีกต่อไปไม่ว่าจะเจ็บปวดเพียงใดทุกอย่างกำลังมุ่งหน้าไปสู่จุดจบที่ต้องเผชิญร่วมกัน คืนก่อนวันตัดสินคดีฝนตกหนักราวกับฟ้าถล่มรินรดานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่มืดสลัวไฟดวงเล็กเหนือโต๊ะเอกสารส่องสว่างเพียงพอให้เห็นแฟ้มหนาแน่นที่เรียงรายอยู่ตรงหน้านี่คือหลักฐานทั้งหมดที่เธอรวบรวมมาเกือบปีทั้งสัญญาโอนบ้านใบโอนเงินบันทึกการสนทนาและรายงานจากผู้ตรวจสอบอิสระทุกแผ่นกระดาษคือร่องรอยของความรักที่เคยเชื่อใจและการทรยศที่ค่อยๆกัดกินหัวใจเธอทีละน้อยเธอหลับตาลงสูดลมหายใจลึกความทรงจำวันแรกที่แต่งงานกับวิชัยผุดขึ้นมาภาพชายหนุ่มที่สัญญาว่าจะดูแลเธอตลอดชีวิตวันนี้ไม่มีเหลืออยู่แล้วเหลือเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่เลือกผลประโยชน์เหนือศักดิ์ศรีและครอบครัวเช้าวันศาลห้องพิจารณาคดีแน่นขนาดไปด้วยผู้คนนักข่าวยืนเรียงรายผู้ถือหุ้นพนักงานและคนในสังคมต่างจับตามองคดีนี้ในฐานะบทเรียนราคาแพงของความโลภรินรดาเดินเข้ามาด้วยท่าทางสงบอธิชาเดินเคียงข้างสีหน้าเคร่งขรึมแต่มั่นใจวิชัยนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามใบหน้าโทรมอย่างเห็นได้ชัดเขาไม่เหลือรัศมีของผู้บริหารใหญ่มีเพียงชายคนหนึ่งที่กำลังรอรับผลของการกระทำพิมพ์ดาวนั่งอยู่แถวหลังสุดใส่แว่นดำปิดบังดวงตาที่บวมแดง เธอไม่คิดว่าความรักที่หวังจะได้จะพาเธอมาถึงจุดนี้เมื่อการพิจารณาเริ่มขึ้นหลักฐานถูกนำเสนอทีละชิ้นศาลรับฟังอย่างละเอียดการโอนบ้านมูลค่าสิบล้านที่เกิดขึ้นโดยเจตนาหลีกเลี่ยงสิทธิ์ของคู่สมรสถูกชี้ชัดเงินที่เคยอ้างว่าเป็นการลงทุนกลับกลายเป็นการยักยอกวิชัยพยายามอธิบายแต่คำพูดของเขาไร้น้ำหนักเมื่อเทียบกับเอกสารที่แน่นหนารินรดาขึ้นให้การเป็นพยานเสียงของเธอสั่นเล็กน้อยในตอนแรกแต่ยิ่งพูดยิ่งชัดเจน เธอเล่าถึงการถูกปิดบังการถูกลดคุณค่าและการตัดสินใจลุกขึ้นปกป้องตัวเองไม่ใช่ด้วยความแค้นแต่ด้วยความเคารพในศักดิ์ศรีของตัวเองคำให้การนั้นทำให้ห้องพิจารณาเงียบงันแม้แต่ผู้พิพากษายังหยุดจดบันทึกชั่วครู่เมื่อการพิจารณาสิ้นสุดศาลขอเวลาพิจารณาคำตัดสินรินรดานั่งรอด้วยหัวใจที่เต้นแรงเธอรู้ดีว่าผลลัพธ์ไม่ว่าดีหรือร้ายเธอก็ได้เลือกเส้นทางที่ไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป ในที่สุดผู้พิพากษากลับเข้ามาอ่านคำตัดสินศาลมีคำสั่งให้เพิกถอนการโอนบ้านคืนทรัพย์สินให้รินรดาและชี้ว่าการกระทำของวิชัยเข้าข่ายทุจริตต้องพ้นจากตำแหน่งบริหารและเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไปเสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีพิมพ์ดาวทรุดตัวร้องไห้วิชัยนั่งนิ่งเหมือนถูกดูดวิญญาณออกจากร่างรินรดาหลับตาลงน้ำตาไหลออกมาเงียบๆไม่ใช่เพราะดีใจอย่างเดียวแต่เพราะทุกอย่างได้จบลงจริงๆหลังศาลเลิกวิชัยเดินเข้ามาหาเธอเป็นครั้งสุดท้ายเขาขอโทษด้วยเสียงแผ่วเบาบอกว่าเพิ่งเข้าใจว่าทุกอย่างที่เสียไปไม่ใช่เพราะผู้หญิงอีกคนแต่เพราะเขาไม่เห็นค่าคนที่อยู่ข้างกายรินรดามองเขาอย่างสงบก่อนตอบว่าเธอให้อภัยได้แต่ไม่อาจย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่พังแล้วได้ทั้งสองเดินแยกจากกันโดยไม่หันกลับมาอีกหลายเดือนต่อมา บริษัทผ่านการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่รินรดาไม่ได้กลับไปนั่งเก้าอี้บริหารแต่เลือกขายหุ้นบางส่วนเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะนักลงทุนอิสระและที่ปรึกษาเธอใช้ประสบการณ์ของตัวเองช่วยผู้หญิงคนอื่นที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันบ้านหลังเดิมที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของการทรยศถูกปรับปรุงใหม่กลายเป็นพื้นที่อบอุ่นที่เธอเลือกใช้ชีวิตอย่างสงบคืนหนึ่งรินรดายืนมองท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งไม่มีฝนไม่มีพายุเธอยิ้มบางๆให้กับตัวเองเกมที่เคยถูกบังคับให้เล่นตามกติกาของคนอื่นวันนี้เธอคือคนกำหนดกติกาเอง และไม่มีใครสามารถพรากศักดิ์ศรีหรือชีวิตของเธอไปได้อีกต่อไป